สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผมอาชีเช่นเคยครับ มาบางคนก็อาจจะรู้จักผม Facebook ก็จะรู้จักผมนะ แต่ว่าถ้าใน YouTube เนี่ย YouTube ก็จะเป็นการตัดลง ซึ่งคนที่เคยดูคลิปก่อนๆก็จะรู้จัก เพราะว่าตอนนี้ผมปิดการมองเห็นทุกคลิปเลยนะ มาเดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาเริ่มเอาชีวิตรอด โอเค มาเริ่มนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตหา Data Pack นิดนึง Data Pack นี่ผมขออนุญาตสงวนสิทธิ์ปิดไว้นะครับ เพราะว่า Data Pack บางตัวเนี่ยผมไม่อยากจะให้เห็นนะฮะ มาเดี๋ยวต่อมานะฮะ เดี๋ยวเรามาสร้างโลกกันเลยเนาะ game mode เราก็จะไม่ใช้เนาะ ก็จะเป็นเปิดกล่องให้เรานิดนึง normal เนาะ Data Pack ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ มาก็เป็น โอเค อันนี้เราเล่น 1.18 นะฮะ ก็คือเราจะเล่นจน 1.18 จบยันขึ้น หรือว่ามีการอัปเดตแบบ 1.18 อัปเดตตัวนู้นตัวนี้เข้ามาอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ แต่ขอเล่นเป็น 1.18 ก่อน จนกว่าจะมีการอัปเดตของเข้ามาอย่าง 1.18.5 มีอัปเดตนู่นนี่นั่นเข้ามา เดี๋ยวผมค่อยอัพอีกทีหนึ่ง เพราะมันต้องเปลี่ยน mod แล้วก็เพิ่ม Data Pack บางตัวเข้ามาด้วยนะฮะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะฮะ มันจะสร้างช้านิดหนึ่ง คือตอนแรกผมมี Data Pack อีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งเป็น Data Pack ที่ใหญ่มาก มันกินพื้นที่จนแบบตัวเกม Minecraft แจ้งเตือนบอกว่าเออเนี่ย ตัวเกมมาไฟล์มันหนาเกินนะ ขออนุญาตงด Data Pack ทั้งหมดเลยนะ อย่างเงี้ย โอ้โห เซ็งเลย เซ็งเลย คือถ้าเกิดมี Data Pack ตัวนั้นคือมันจะช่วยตัวเกมเราเยอะมาก อ่ะ รอมัน create new world แป๊บหนึ่งนะฮะ เราจะไปหา One Piece โอเค ได้ยังได้ยังทำไมช่วงนี้มันกระตุกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละทุกคน มันเป็นอะไรไม่รู้ โอเค มาเก็บมาให้หมดนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มกันเลย ทำไมมันเป็นอะไรวะ มันบั๊กอะไร มันบั๊กอะไรวะ ทำไมมีนะ มันบั๊กไอ้ Data Pack ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้เราเกิดแถวนี้ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเรากด F3G ขึ้นมา โอเค เมื่อกี้เราเกิดประมาณตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรา save แถวแถวนี้ เรา save แถวแถวนี้ไว้นะฮะว่าเป็นจุดเกิดเรา ก็กดตัว U ฮะ กดตัว U Spawn change เดี๋ยวเราหาที่อยู่พักพิงอาศัยกันก่อน เฮ้ยเจอแกะให้ฆ่าเลยนะฮะ ถามว่าทำไมพี่ฆ่าตั้งหลายตัวแล้วทำไมยังเอาอีกอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะ เนื้อ มาเดี๋ยวเราหา อันนี้จะเป็นไทกรานะฮะ ไทกราอู้เฮ้ยตรงนี้โอเคเลยนะ เฮ้ยตรงนี้โอเคอ่ะ มีแซลมอนด้วย แถวนี้น่าสร้างบ้านอยู่นะทุกคน เราน่าจะต้องไปตรงนั้นปะเดี๋ยวเราโดดลงไปกัน เราจะไปตรงนู้นกันนะฮะ ช่วงแรกแนะนำให้มีอ้อยไว้เยอะๆนะฮะ ก็เก็บอ้อยแล้วก็ปลูกอ้อยไปเรื่อยๆ เป็นอะไรที่ดีจริงๆพี่ครับสอนวิธีคิดหน่อยครับ <laughs> จะให้พี่สอนทำไมอ่ะ สวัสดีเศรษฐวุฒิด้วยนะครับ โอเค กระตุกเชี่ยอะไรวะเฮ้ย โอเคเฮ้ยตรงนี้เป็น spawn ช้าง2จุดเลยนะเนี่ยใครขุดดินวะเมื่อกี้ผมหรอมันมีคนอื่นหรือเปล่าวะโอเคเราต้องหาจุดขุดหินเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นผมอยากบรรลุวิถี โอเค วางไปฮะเดี๋ยวเรา craft เตียงไว้ก่อนเลยนะ craft เตียงไว้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราลืมอ่ะกด save ไว้ฮะโอเคเราขวานเฉยเราเอา pickaxe ออกมานะฮะต้องบอกก่อนนะทุกคนเพราะทำไมมัน bug วะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเอาตัว Data Pack ตรงนี้ออกก่อน พี่ทำ YouTube แล้วทำคลิป100วันเลยพี่ผมจะได้ไปดูพี่ทำขึ้นมาดูด้วยนะคือพูดแล้วถ้าเกิด request มาพี่ทำให้แน่นอนแต่ว่าคือทำแล้วช่วยไปดูด้วยไม่ใช่สักแต่บอกให้จะไปให้เฮ้ยพี่จำนี้หน่อยทำเสร็จแล้วไม่ดูเนี่ยจริงอยากกลับมาทำ YouTube นานแล้วแหละแต่ว่าคือมันไม่มีคนตัดต่อให้อยู่ในนี้เราไม่สามารถโกงได้นะฮะทุกคนโอเค อย่างนี้น่าจะโอเคขึ้นนะทุกคนนะน่าจะดีขึ้นหวังว่านะ เนี่ยไม่กระตุกอ่ะมันบั๊กเว้ยทุกคน โอเค เนี่ย lighting โอ้ lighting แถวนี้เป็นศูนย์เราต้องไปหาขุดถ่านก่อนแต่ว่านั่นเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ด้วยนะ ทำเตาเผาไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ยนี่ไม้ dark oak เลยนะเว้ย พายเรือไปเร็วกว่านะฮะเร็วกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออนุญาตเปิดเป็นน่าจะโอเคปะลื่นอยู่เนาะใช่ไหม เห็นไหมทุกคนคือแป๊บเดียวเราก็หิวแล้วอะคือแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเราก็หิวแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็มีถ่านละ ถ่านอยู่ในนั้นนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ มา แปะไปเลยนะฮะคือตัวซิลเดอร์เนี่ยคือซิลเดอร์เวลาแปะไฟเนี่ยพวกไฟมันจะเป็นแบบมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะทุกคนโอเคเผาเนื้อไปก่อนฮะตอนนี้เราหิวละ เราต้องทำฟาร์มด้วยเราต้องทำฟาร์มแถวนี้ ช่วงแรกๆเราก็อาศัยอยู่แถวนี้ไปก่อนเราอยู่แถวนี้แหละ ไม่มีอะไรโลเป็นแบกิวพี่กินไม้เชี่ยแบกิวกินไม้ไม่มีเข้าโรงพยาบาลอ่ะ ไอ้ขาดบล็อกหนึ่งว่ะไปยืมหน่อยนะเฮ้ย จริงเมื่อวาน stream เมื่อวานนะฮะก็กะจะทำคลิปแล้วแหละแต่คือไฟล์มันเสียตอนที่ผมกำลังยืน AFK รอข้าวโตแล้วทีนี้เซิร์ฟเวอร์มันอยู่ๆมันก็ค้างเว้ยผมทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนคือแบบต้องปล่อยมันอะปล่อยมันผ่านไปอย่างนั้นอะโอ้เสียดายมากเดี๋ยวเราไปทุบหญ้ากันนิดนึงนะคือแถวนี้มีหญ้าให้ทุบเยอะกว่า ใช่ปะตรงนั้นมันมีวะ ไม่เป็นไรคือผมเล็ง sugar cane มากกว่า โอ้ไอ้ bug เรือนี่ แม่งอยู่กับเราจริงๆนะ อยู่กับเรามายาวนานมากจริงๆ bug เรือแก้ได้แล้วนะครับ GM นี่ไงได้แล้วเราต้องการ3อันนะฮะคือเราเหมือนกับว่าเราอยากให้มันเจริญเติบโตพร้อมกันนี่เข้าสู่วันที่1นะใช่ปะเรานอนกันไปแล้วใช่ปะวะหรือยังนอนแล้วปะเรานอนยังไม่นอนแหละยังไม่นอนแหละ นี่ไง3อันพอละพอละไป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 กลับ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 โอเคขออนุญาต เปลี่ยนกลับมาเดี๋ยวมันค่อนข้างกระตุกนิดนึงจริงๆผมก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพสวยๆนะ แต่ไม่ไหวคอมผมกากเกิน ถ้าอยากให้คอมผมไม่กระตุกนะฮะก็ส่งดาวมานะฮะดาวอยู่ข้างๆคุณแล้วนะฮะคุณแค่กดปุ่มเข้าไปปุ๊บแล้วก็สามารถกดส่งดาวมาผมขออีกแค่ 5,000 ดาวนะผมสามารถถอนเงินออกมาได้แล้วนะทุกคนนะโอเคเรามาดู lighting นิดนึงนะฮะเพราะว่าเราอันนี้เราจะต้องดู lighting ของมันด้วยนะฮะตอนนี้ lighting นะฮะมันอยู่ที่4ถ้าเกิดมันอยู่ที่0เราค่อยปักไฟนะฮะอึ๊บ โอเคกดลงแรงแล้วจะเห็นดาวแล้วพี่โอ้ยพี่ขึ้นคอนตั้งนานแล้วพี่เห็นดาวตั้งนานแล้ว อันนี้เราลงมาแบบไม่ได้เตรียมตรงเตรียมใจอะไรเลยนะผมขออนุญาตไปเอาอาหารนิดนึงนะฮะตอนนี้แปลว่า 4 โมงเย็นของในตัวเกมแล้วนะฮะท่านผู้ชมผมเล่นจากคอนไปคอมอ่ะแพ้บ่อยจัด <laughs> ต้องสภาพเป็นยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเจอ lapis lapis ขุดได้นะทุกคน lapis ขุดได้ก็ขุดไว้ก่อนนะฮะอย่างน้อยเอาเวลแล้วกัน เราจะลงไปในระดับชั้นที่ประมาณ0ละกัน0 0ประมาณ0เพราะว่า0มันจะ0เราจะเจอเพชรได้ง่ายกว่านะฮะทองแดงดีนะทุกคนในตัวเกมผมมาทองแดงดี สงสัยเดี๋ยวเราจะได้ทำทางดีๆแล้วแหละ ผมใส่อะไรเข้าไปหรอจำได้ว่ายังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเลยไม่ใช่เหรอนอนได้แล้วครับนอนกันก่อน ค่ำคืนแรกของเราผ่านไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้อ่ะ เผาถ่านมาก่อนฮะแล้วเราก็จะเอา copper มา craft นะฮะซึ่ง item copper เราก็มีนะ item copper เรามีนี่ item copper เรานะฮะ รอมันเผาไปก่อน เห็นปลาว่ายน้ำไม่ได้ เผาเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเราไปล่านี่กันก่อนคือถ้าเกิดอยู่ในเขาเรียกไงแบบตัวเกมปกติอะไรเงี้ย copper ช่วงแรกๆมันจะไม่มีค่าอะไรเลยนะฮะแต่ว่าในนี้มีค่ามากครับเพราะมันแทนเหล็กได้เลย เดี๋ยวนะทำไม monster มันไม่ซ้อนกันวะหรือว่าแซลมอนมันมาทีหลังมันก็เลยไม่ซ้อนกันวะ <coughs> โอเครอมันไปก่อนเดี๋ยวระหว่างนั้นนะครับผมแนะนำ item นี้ item นี้เลยมันต้องอย่างนี้ดิเรามีไอ้นี่อยู่ นี่แปะไปเลยฮะเรามี sapling อยู่ใครที่เล่น Minecraft mod ก็จะรู้ดีนะว่า sapling แม่งโคตรสำคัญเลยพวก Minecraft ไอเนี่ย Minecraft Skyblock อะไรเงี้ยคือมันจำเป็นมากๆนะฮะ แปะไปเงี้ย ทำไมเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้วะ <coughs> ผมได้ยินเสียงแบบเฮ้ยเหลืออีกอันนึงนะฮะทุกคนระหว่างนั้นเราทำอะไรดี คือมันต้องรอเผา copper อีกทีหนึ่งคือคนที่ดูผ่านไลฟ์นะ มันก็จะช้านิดนึง แต่ว่าถ้าดูผ่านไอเนี่ยดูผ่าน YouTube นะฮะมันก็จะเป็นการตัดแต่งเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมทำ100 วันแน่นอนนะทุกคนทำ100 วันนะไหนๆก็มีคน request มาแล้วเอ้ยเดี๋ยวเราไปลงดูในถ้ำก่อนเลยรอ copper อีก2อันนะฮะรอ copper อีก2อันโอเคขาดอีกอันนึงนะรอแป๊บ มาอันนี้มีอะไรปะมีอะไรผมขุดไหมไม่มี copper copper ก็ยังดีนะคือยังมี copper คือ copper เราจำเป็นนะฮะช่วงแรกถ้าเราไม่มีเหล็กใช้เราใช้ copper มันแทนกันได้นะถ้าลง mod copper มานะแถวนี้มีสัตว์ป่ะผม <coughs> โอเคไม่เป็นไรเราทำแถวนี้ทำเครื่องอุปกรณ์ชำแหละแซลมอนดีไปเนี่ยโอเค เราก็ได้เพิ่มเติมมาอีกนะเราก็ปลูกเว้นๆกันหน่อยแล้วกัน ทำแล้วคนละไลค์คนละแชร์นะครับคนละไลค์คนละแชร์นะฮะ เก็บไปเลยเก็บไป เดี๋ยวเราทำไอ้นี่ไว้ก่อนนะฮะเราทำ pickaxe ไว้เพิ่มเติมนิดนึงเนาะ ขาดรองเท้ากับเกราะโอเค เอ้ย ขาดกางเกงกับเกราะนะฮะ <laughs> ไม่พออ่ะแล้วเกราะ พอวะไม่พอขาด2ชิ้นอ่ะเดี๋ยวเราทำกางเกงก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรารอมันนิดนึงระหว่างนั้นเดี๋ยวเราลองไปขุดเพิ่มเติมกันก่อนเอาอาหารด้วยอาหารด้วยอาหาร เฮ้ยเรามีไก่ด้วยเดี๋ยวเอาไก่มาเผาด้วยเดี๋ยวเตาเดียวไม่พอว่ะทุกคน เป็นไรวะ ฮัลโหลฮัลโหลอย่าสวยมากอู้เชื่อต้องแบนคำนี้ออกจาก stream พี่แล้วพี่ต้องไปตั้งคำแบนแล้วแหละคำนี้ไม่ควรโผล่ใน stream พี่คำนี้ต้องแบนออกนะฮะ เป็นคำที่หยาบคายมากๆนะฮะเดี๋ยวต่อย วัดซ่าล่าสุดก็ต่อยรุ่นพี่แล้วนะคน เอ้ย มันเป็นอะไรวะฮัลโหลมัน lag อะไร Data Pack หรอ Data Pack ทำให้ lag หรอแป๊บหนึ่งแป๊บนึงคือผมเล่นไปสักช่วงระยะหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้แป๊บนึงผมขอดึง Data Pack อันนั้นออกก่อน มันเป็นที่อะไรวะโอ้ FPS ตกหนักมากอะเป็นเพราะอะไรวะเดี๋ยวเราลองใช้แบบ mod ปกติดูเราลองใช้แค่แบบเอาพวก mod ที่สามารถดูอะไรได้นิดหน่อยก็พอนะฮะแป๊บนึงนะมันดูแปลกๆมันดูแปลกๆโอเคเรามาดูกันนิดนึง World เราเป็นไงโอเค ถือว่ายังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ กลับมาเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ทำแล้วคนละไลค์คนละแชร์นะฮะคนละไลค์คนละแชร์หรือมาใหม่ก็กดติดตามให้ด้วยนะฮะใครที่ดูผ่านไลฟ์สดนะฮะดูผ่านไลฟ์สดก็กดติดตามใน Facebook นะคนที่ดูผ่านคลิปอะไรอย่างนี้ก็กดติดตามใน YouTube ให้หน่อยละกันนะคลิปนี้ผมคาดว่าเราอาจจะได้ลงในช่วงสักวันหนึ่งในอาทิตย์นี้มั้ง ผมหวังว่าอย่างนั้น <laughs> เฮ้ยตรงนี้ยังมีอีกนี่หว่าอ๋อคือตอนนั้นเราขุดแล้วมันไอ้นี่นี่หว่ามันพัง โอเคทีนี้มันก็ไม่มีอะไรตีหัวเราแล้วนะสบายขึ้นผมมาช้าไปไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่างน้อยมีคนดูนะอย่างน้อยมีคนดูทุกวันนี้ก็แบบมันไม่ค่อยมีคนอะไม่ค่อยมีคนเข้ามา โอเค อ่ะฮะมาลงต่อนะฮะลงต่อยาวๆวันนี้ถ้าเกิดเราได้เพชรก็ดีไปถ้าไม่ได้ก็ช่างมันคนดูหายใช่ไหมใช่ใช่ใช่คนดูหายไปเยอะแล้วหายไปนานแล้วเมื่อก่อน15 16 <laughs> เนาะ โอเค แปะไฟคือไม่ชอบมืดนะ <laughs> ไม่ชอบมืดอย่างนี้แหละ ตอนนี้ก็อยู่ที่พิกัด11แล้วนะฮะ11เมื่อก่อนเราอาจจะหาเพชรได้ง่ายเนาะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีนะฮะทุกคน11ไม่มีเพชรแล้วนะ เอ๊ะอะไรอะ ถ้ำเหรออุ้ย พอดีเลย เจอเหล็กด้วย ไอ้ <laughs> Data Pack ทำงานฮะ Data Pack สุดโกงขุดอะไรก็ได้บล็อก อุ้ยโอ้โหโอ้โหเสียงซอมบี้ซอมบี้ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก็โผล่มาเดี๋ยวก็โผล่มา เสียงมาแล้วเว้ยเฮ้ยนี่นี่เองหวัดดีฮะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว สวยงาม ลุงข้าง อุ้ยซอมบี้3ตัวเลยเหรอ โอ้ลุงข้างบ้านอยู่มา7ปี โอ้ creeper แล้วเราซูมไม่ได้นะครับพอดีผมลืมใส่ตัวซูม โอเคคือถ้าเกิดเราได้บล็อกเพชรมา1เราเจอบล็อกเพชร1บล็อกเราก็จะได้บล็อก diamond มา1บล็อกเลยนะฮะบล็อกเต็มๆนะฮะก็คุ้มอะ <laughs> คุ้มของคุ้มคุ้มในคุ้ม โอเค skeleton นะฮะ skeleton อยู่แถวนี้สีแดงนะฮะได้ใน minimap หมายถึง item เนาะ โอเคสุดทางแล้วมา ก็ขี้เกียจขุดละ ทองแดงจำเป็นมากเลยนะสำหรับผมผมคิดว่านะเขาดูดิ item ทุกอย่างทองแดงหมดเลย แล้วทองแดงมันเท่าเทียบเท่าไอเนี่ยเหล็กอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> กำลังจะบ่นเลยว่าเอ้ยเฮียซอมบี้เด็กเอ้ยแต่แถวนี้มันมีซอมบี้เด็กได้ไงวะ ตอนนี้เรามีชุดเกราะนะฮะเราก็จะไม่กลัวอะไรเยอะ creeper มาสะกิดเรา ไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะอย่างมากก็แค่ตายแล้วเกิดใหม่ที่เตียง ใครที่ดูผ่านคลิป YouTube นะฮะก็เรามี live stream นะฮะทุกวันนะครับเวลาทุ่มครึ่งขึ้นไปนะฮะก็มาดูกันได้นะ donate กันได้นะฮะ5ดาวก็ขึ้นจอแล้วนะทุกคนเอาละครับตอนนี้เราจะหาทางกลับบ้านได้อย่างไร น่าจะทางนี้เฮ้ยตรงนี้มีถ่าน shader โอ้เย่ว่าแต่ shader นี้ไม่สวยวะ Complementary shader เป็น shader ที่สมเหตุสมผลมากๆผมว่าพี่กลัวแฟน <laughs> ผิดคนละไอ้น้องเชื่อเราลงมาทางไหนวะเนี่ย เราลงมาทางไหนวะไอ้นี่ใช่ปะนี่ไงนี่ไงนี่ไง กลับมาเส้นทางเดิมละกลัวเมียโอ้กลัวเมียเฮ้ยพี่ไม่กลัวนะจะบอกให้จริงๆผมยังเถียงกับแฟนทุกวันอะไม่เคยแบบครั้งไหนที่แบบ <laughs> คำแล้วสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะผมไม่มีแฟนเมียทิ้งอะไรคือไม่มีแฟนแต่เมียทิ้งวะฮะอธิบายให้พี่เข้าใจหน่อยได้ปะ โอ้ยังสวยเฮ้ยทุกคนโอ้ยังสวยอะตรงเนี้ยเดี๋ยว screenshot ไว้อึ๊บ โอเค screenshot ไว้นะฮะ โตเร็วเหมือนกันนะ ไม่มีแฟนแฟนทิ้งอ๋อไม่มีแฟนแฟนทิ้งผมก็งง <laughs> เราได้ copper เราได้มาเยอะมากจริงๆเฮ้ยเราต้องย้ายมาฝั่งนี้ก็มีอะไรให้เผาอีกวะมีว่า ถ่าน เฮ้ยเราได้ถ่านแล้วเนี่ยวะโอ้อย่างเยอะ <laughs> อย่างเยอะ อย่างเยอะเราต้องการไม้อ่ะ อ่ะอันนี้ไว้นี่แล้วกัน ป้าเดี๋ยวเราลงต่อนะฮะ ผมเห็นใน minimap มันมีตัวอะไรเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาทุกคนดูดินี่ อะไรวะค้างคาวเหรอค้างคาวแน่ดิเฮ้ยนี่ผมขุดมา-4 <laughs> ไม่มีใครเตือนผมเลยวะอ่ะเราขุดทางนี้ก็ได้อ่ะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงน้ำนะฮะเฮ้ยข้างหน้าเป็น amethyst ปะหวังว่านะหวังว่าข้างหน้าเป็น amethyst เพราะว่า amethyst แร่มันผมสามารถมาใช้งานได้นะตรงนี้ก็มาทำฟาร์ม amethyst ได้เลย นี่ไงหินพัฟนี่ไงนี่ไงนี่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 สวยงาม Holy shit โอ้เสียหายเลย นี่ amethyst อ่ะไหนๆก็แล้วเดี๋ยวเรามาทำตรงฟาร์ม amethyst ไปด้วยเลยแล้วกันเนาะวิธีทำฟาร์มนะก็เราก็แค่ขุดพวกบล็อกที่ไม่ใช่บล็อกต้นกำเนิดมันออกแค่นั้นก็พอแหละ คือที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่ายังไงเราเดี๋ยวเราก็อยู่ที่นี่อีกนานแน่นะอุ้ยเชี่ยเกือบขุดแล้วไง <laughs> เกือบขุดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเราควรจะทำช่องโล่งให้มันออกลูกออกหลานมันได้นะเดี๋ยวมันก็จะงอกลูกงอกหลานมันออกมา โอเคที่เหลือเก็บหน่อยฮะ เฮ้ <laughs> ทำไมมันมี silk touch ให้วะ งง ทำไมมันมี silk touch ให้วะ <laughs> งง งงเลยทีเดียว ในทั้งตัวเราไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เราก็เคลียร์ของ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความเร็วนะ เฮ้ย ถือว่าเร็วนะ <laughs> ถือว่าเร็วนะ แล้วเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ก่อน คือแร่มันก็มีน้อยนะฮะ เอามันกลับไป craft ใหม่ได้ปะไม่ได้ เบื่อว่ะ คลิปนี้เราอาจจะน่าจะต้องแบ่งออกเป็น2คลิปป่ะวะ เพราะว่ามันมี เราอาจจะต้องทำเป็นคลิปขุดแล้วเจอ amethyst นะฮะ ถ้าคลิปเดียวน่าจะยาวไป เนี่ยมันจะเริ่มงอกขึ้นมาทีละนิดนะ ส่วนพวกนี้มันก็จะมีสามารถเก็บได้ อุ้ย ชิบหาย เมื่อกี้ขุดไปแหล่งนึงอ่ะ โอ้เสียหายมากนะ อย่ามือไว อย่ามือไว เรื่องนี้สอนให้อย่ารู้ว่าอย่ามือไวนะฮะ อุ้ย กำลังบ่นตัวเองว่าอย่ามือไว <laughs> ห้ามนะ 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 พี่เล่นของแท้เหรอครับ เอาพี่ก็ต้องเล่นของแท้ดิ โอ้ย พี่มัวแต่อ่านคอมเมนต์นะ เซ็งเป็ด เสียหายไปแล้วนะฮะ 4 แหล่ง 5 แหล่ง ต้องไปหา mod แล้วแหละ ต้องไปหา mod ทำให้มันขุดได้แล้วแหละ ข้าเกือบทำลายเจ้าไปแล้ว โอเค มันมีอีกหลายจุดเลยอะ มีว่ามีอันใหญ่อีกวะนี่ ไม่ได้เพชรแต่ได้ amethyst ก็ยังดีนะ ขุดทอดยาวอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวมันก็สุก หุ้ย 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 เชี่ย diamond เอ้า เอ้า Why are you doing here? เอ้าไอ้เหี้ย อยู่ๆก็ได้มา งง งงแดง ทุกคนงงไหม งงไหม งงอ่ะ งงจริงๆ ผมยังงงเลย อยู่ๆก็ได้เพชร อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมคนนี้เอา silk touch ออกมานะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บพวกเพชรพงอะไรไว้อย่างนี้ก่อน อ้าว silk touch เก็บไม่ได้หรอทุกคน คือมันอ่านค่าเลย มันอ่านค่าว่าเราทุบเสร็จเราก็จะต้องได้บล็อกเลย โอเค คือศูนย์อะ ศูนย์อะมัน เราจะหาเจอเพชรได้ง่ายนะฮะ จริงๆ อยู่ดีๆก็มี เพชรมาโผล่ ไอ้เหี้ย งง โอเค ฝั่งนี้เป็น amethyst นะฮะ ฝั่งนี้ก็ เราก็แปลขึ้นมาอย่างนี้ โอเค อย่างน้อย เราได้เพชรแล้ว จริงๆ เราได้เพชรแล้ว เราได้เพชรถือว่าดีนะฮะ โอเค โอเค ในวันนี้นะฮะ เราก็ได้ครอบครอง amethyst เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจ้า amethyst ตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ถ้า craft amethyst ขึ้นมา เดี๋ยวเราลอง craft อีกทีนึงเพื่อมันฟลุกนะ แล้วมัน bug หรืออะไรอย่างงี้ เพราะไม่เข้าใจว่าทำไมมัน <laughs> ต้องได้ดีด้วยวะทำไมต้องได้ silk touch เผื่อนะ 1 2 3เนี่ยได้อีกอะได้ silk touch อีกแล้วฮะ โอเค ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าถ้าเกิดเรา craft อันเนี้ย คือเราจะได้ silk touch ฟรี โอเค โอเค ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ใน part คลิปหน้านะฮะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย